We're moving through the night like we're from a different star Flying over streets and our broken hearts But they can't even touch us, we found a different beat Paradise is waiting and we bought the lead Ooh, getting caught in the mist. there's a so many that never get out of uh. They're feeding the fears and the doubts Ooh, but we're golden, we run to the end and we run without shame คนเจอกันอีกแล้วนะคะกับนกนะคะจากช่องจ yes ันทราโวยาสแต่วันนี้สเปเชียลมากๆเลยพิเศษก็คือว่าจะพาไปที่โฮมสเตย์เปิดใหม่ของนุกนะคะชื่อว่ายาสมาค่ะหรือว่าภาษาอาคาเรียกว่ายาสามานะคะและตอนนี้นกก็อยู่ที่อ่าแม่แตงอันนี้ก็คือจะเป็นวิวก่อนถึงที่พักนะคะเดี๋ยวจะพาชมวิวรอบๆนะคะเผื่อว่ามีไอเดีย เพื่อเก็บภาพปังๆคู่ๆเวลาที่มาเที่ยวบ้านนุกเนาะโอเคตามมาเลยจ้า ใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นเขาขุดเหมือนทําเป็นอุโมงค์นะคะอุโมงค์ลอดลอดน้าอะคะ่ะอุโมงค์เพื่อให้น้ําลอดลงไปเพื่อไปเขื่อนน่าจะเขื่อนแม่กวงถ้าจำไม่ผิดนะคะโอเคตรงนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้เพราะจะมีวิวแบบสวยๆมากแล้วโอเคเราไปต่อกันเลย me when it's getting late got it all babe save arms when you're ready i'm here when you need me i'm yours if you'll help me got it all babe save arms when you're จุดหนึ่งที่สามารถไว้ถ่ายรูปก่อนไปถึงที่พัพกลุกได้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นวิวแม่น้ํนาแม่น้ำแตงแล้วก็จะมีทางเดินเล็กๆตรงนี้นะคะทางเางนเนาะวิวก็จะปังๆัะดักมากเลยเดี๋ยวจะเินให้ดูนะคะ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะนูกก็อยู่ที่ย่าสมาโฮมสเตย์แล้วนะคะยาสมาโฮมสเตย์อยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นป้ายทางขึ้นโฮมสเตย์ลุกแล้วนะคะทางขึ้นก็จะเป็นบันได158ขั้นนะคะค,ค่อยๆเดินขึ้นไปไม่เป็นไรค่ะแค่ร้อยเมตรเบาๆน้องๆโดยสิเทพนะคะหลังจากที่เพื่อนๆมาถึงตรงป้ายนี้แล้วนะคะก็แนะนำว่าให้ขับเลยไปอีกน้อยนึงประมาณสัก 10เมตรนะคะมันก็ให้ไปจอดรถที่ข้างในบ้านนุกเลยนะคะตรงที่เป็นรั้ววันไข่องนะคะก็จะมีป้ายชี้อยู่ข้างในนะคะก็าสามารถไปจอดรถข้างในได้เลยตรงนั้นก็จอดรถเสร็จแล้วก็เก็บของเพื่อที่จะเดินขึ้นไปที่โฮมสเตย์นะคะแนะนําว่าให้เตรียมเฉพาะของที่จําเป็นเท่านั้นเพราะว่าอาจจะเห,หนื่อยนิดนึงตอนที่เดินขึ้นไปนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่จอดรถก่อนนะคะตามลุกมาเลยค่ะ เอันนี้แล้วโอเคตรงนี้ก็เป็นป้ายนะคะป้ายที่จะจอดรถนะคะก็จะมีลูกศรชี้ไปขอโทษที่ค่ะวพอดีว่าป้ายแอบพับบงนิดนึงไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวแก้เดีด๋แก้ก็คือว่าสามารถเอารถไปจอดในรั้วนี้ได้เลยนะคะตามมาเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถของบ้านนุกนะคะจะสามารถแวะจอดรถที่นี่ก็จะมีคนแก่อยู่สองคนถ้าคุยไม่รู้เรื่องหรือว่ายังไงก็อย่าว่ากันนะคะคุณตาคุณยายนะคะเขาก็หูไม่ค่อยดีแล้วแล้วบวกกับเป็นคนอาขานอ้อจะพูดภา,าษาไทยไม่ค่อยได้นะคะก็ขออภัยด้วยค่ะพร้อมหรือยังคะตอนนี้เราจะขึ้นบันได158ขั้นของ y a s ารา h o m e เตย์แล้วนะคะพร้อมแล้วลุย โตเนาะเดี๋ยวรอขอให้เขาโตกว่าน,นี้ก็จะดูดีกว่าน,นี้นิดนึงเนาะโอเคเริ่มหอบแล้วนะคะไปต่อค่ะหลังนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวัตนตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์นะคะ อ yeah, mm ัน hmm. นี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำสำหรับเต็นท์กนอนเต็นท์เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงมาเลยค่ะเดี๋ยวให้ชมวิวก่อนนะคะพอมาถึงบนบ้านวิวเราก็จะตักๆัแบบนี้นะคะ ร้อยแองศาแล้วเขวิวภูเขาร้อยแปองศาก็จะอยู่ที่หน้าบ้านของคุณเลยค่ะเบื่อวางอลังการแบบนี้นะคะเมื่อจะถ่ายรูปมุมไหนก็ฟังไปหมดเลยยิ่งถ้ามีชุดอาขานะคะยิ่งฟังไปกว่าเดิมร้อยเท่าเลยโอเคตอนนี้เราก็มานั่งถามเมนถ่ายรูปกันโอโซนให้เต็มปอด มาดื่มหน่อกับวิวธรรมชาติตรขะะงข้างห,หน้านะคะช่วงเช้าถ่าหน้าหนาวนะคะก็จะมีทะเลเหมอกลอยอยู่หน้าบ้านเลยช่วงเย็นก็นั่งติบสติงไปดื่มอ,อะไรบางอย่างแล้วก็เอนจอยกับหมูยากานะคะฟังนะคะบรรยากาศวันนี้ฝนก็กำลังจะตกนะคะทุกคนเพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานฝนตกเมื่อคืนฝนตกนะคะเมื่อเช้าก็ฝนตกเหมือนกันวันนี้เราเข้าไปดูห้องกันเลยตื่นเต้นนะช่ไยคะว่าห้องจะเป็นแบบไหนมาเลยคะ่ะ มีทิาให้นะคะมี้าแล้วก็มีฟรีน้ำสองขวดนะคะแล้วก็จะมีชากาแฟแล้วก็โอวัลตินนะคะแล้วก็มีกาต้มน้ําให้มีไรเป่าผมนะคะ<ม>ก็สามารถต้มดื่มได้เลยค่ะถ้าหิวนะคะ<ม>ส่วนขนมกับเบียร์หรือว่าโค้กสปร์นะคะนั้นเราชาร์จเพิ่มเนาะ<ม>แล้วก็ในนั้นก็จะเป็นห้องน้ํานะคะเข้ามาดูห้องน้ํากันเลยคะ่ะ ที่ yeah. ห้องน้ำเราก็จะเล็กๆนะคะก็จะมีสักโครกให้มีอ่างล้างหน้าให้นะคะมีกระจกบานใหญ่มีสบู่แชมพูให้นะคะแล้วก็มีเครื่องทําน้าอุ่นให้ <Yeah. S 1> ขออภัยนะคะคุณพอดีว่ามีปัญหาเล็กน้อยมันเป็นอ่อแผ่นไม้อัดเนาะก็อาจจะแบบว่ามีขึ้นลายนิดน,นึงแต่นูจะแก้ปัญหาอีกเงินที่สุดค่ะโอเค Get money, Get money, and they don't want All my conscience gone, I don't even know All my conscience gone Yeah, at the store On the corner of my road Yeah, I could've took the boat